ทางแต่งให้ยากได้ h ของ 2 มันก็มีปัญหานิดนึงคือตรงที่ว่าเขาให้ h of x เรามามี 2 เงื่อนไข นะครับน้องต้องเลือกแล้วว่าใช้เงื่อนไขใด x ก็คือ 2 นั่นเอง ถูกไหมครับ x คือ 2 ในเมื่อ x คือ 2 ปุ๊บสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือเงื่อนไขที่ 2 ใช่ไหมครับเงื่อนไขที่บอกว่า h ของ x เท่ากับ 2x ลบ 3 เพราะว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ตรงนี้ นะครับต้องหาจาก h ของ x เท่ากับ 2x ลบ 3 เหตุผลก็คือเพราะ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถูกไหมครับเพราะ 2 นี่มากกว่า 0 อยู่แล้ว เราต้องการจะหา h ของ 2 ก็แทนค่าลงไป เป็น2คูณ2ลบ 3 ออกมาคือ 1 นั่นแสดงว่า h ของ 2 มีค่ากัน 1 โอเคครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ค้างไว้เมื่อกี้นี้ f แล้วก็ h ของ 2 ก็หมูแล้วถูกไหมครับก็กลายเป็น f ของ 1 ก็คงไม่มีอะไรยากเพราะโจทย์ให้ f ของ x เรามาแล้วถูกไหมครับเขาให้ f ของ x เรามาคือ 3x เพราะฉะนั้น f ของ 1 ก็คือ3คูณ1นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ 3 นั่นเองนะครับคำตอบก็คือการเปลี่ยนคู่อันดับ ตัวหน้ามันอยู่ตัวหลังตัวหลังอยู่ตัวหน้า x ไปเป็น y y ไปเป็น x นั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับสัญลักษณ์คือ f กำลังลบ1มาพิจารณาตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างแรกนิดหนึ่งคือเรื่องของ invert นะครับก็อย่าลืมนะ invert หมายถึงการเปลี่ยนจาก x เป็น y และ y เป็น x ถ้าเกิดเขาให้เป็นคู่อันดับมันก็ง่ายถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาให้เป็นความสัมพันธ์ขึ้นมาล่ะ มันก็หลักเดิมนะฮะ y เป็น x x เป็น y แต่ปัญหาอยู่ตรงขั้นตอนสุดท้ายเวลาตอบนั่นเอง เวลาตอบน้องจะต้องตอบ y ในเทอมของ x นะครับต้องตอบให้ดีๆด้วยลองดูนะครับลองพิจารณาตัวอย่างนี้ เขาให้เรามาว่าฟังก์ชันของ x นะครับฟังก์ชันของ x นะครับเท่ากับ 7x ลบ 4เราต้องการจะหา invert นะครับก็ต้องเปลี่ยนคู่อันดับฟังก์ชัน of x มันคือตัวอะไรนั่นเองครับตัว y อันนี้ไม่ได้เปลี่ยน invert นะครับคือตัว y นั่นเองเท่ากับ 7x ลบ 4แต่พอเราต้องการจะหา invert inv นี่คือ invert นะครับ พอเราต้องการจะหา invert y ต้องเปลี่ยนอะไรครับ x x ต้องเป็นอะไรครับ y แต่เราจะตอบแค่นี้ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้จะหมายความว่า x ในเทอมของ y แต่ที่บอกไปแล้วว่าเวลาตอบจะต้องตอบ y ในเทอมของ x นะครับต้องตอบ y ในเทอมของ x เพราะฉะนั้นเราก็ ย้ายข้างให้มันดีๆซะ 7y เท่ากับอะไรครับ x บวก4เพราะฉะนั้น y คืออะไรครับ x บวก4ส่วน7ไอ้นี่แหละครับเราเรียกว่านะครับ x ในเทอมของ y นะครับก็เพราะฉะนั้น invert ใช่ไหมครับตัว y ตัวนี้เราเขียนใหม่ได้เป็นสัญลักษณ์ invert เขียนไปอะไรครับ f ยกกำลังลบ1ไหมครับ ก็เท่ากับ x บวก4ส่วนด้วย7นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือแค่นี้นะครับคำตอบคือข้อ2นั่นเองนะครับ เรามาพิจารณาตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2อันนี้ยากหน่อย นะครับเพราะว่ามีทั้ง invert แล้วก็ composite ปนกัน มันก็หลักเดิมนะครับว่าถ้าน้องมี composite ก็ต้องทำจากหลังมาหาหน้า สรุปแล้วในข้อนี้ก็ทำตรงไหนก่อนครับทำตรง h ของ5ก่อน ถูกไหมครับให้เสร็จแล้วก็มาหา g แล้วถึงจะไปหา f inverse นะครับมันก็หลักเกณฑ์เดิมทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่ต้องทำเริ่มต้นก่อนก็คือ เราควรจะหา h ของ5ก่อน หาได้ยังไงครับเขาให้ h of x เรามา เท่ากับ5ส่วน x เพราะฉะนั้น h ของ5ก็แทนลงไปครับ เป็น5ส่วน5ก็คือ1เห็นไหมครับตัวหลังสุดคือ1แล้วนั่นแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามมันก็แคบลงมาอีกครับ นะครับก็ g แล้วก็ h ของ5ก็คืออะไรครับก็คือ f inverse g ของอะไรครับของ1นะครับ g ของ1นั่นหมายความว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรหาให้เจอครับว่า g ของ1มันคืออะไร นะครับเราก็ต้องหา g ของ1ต่อไป g ของ1หาได้ยังไงครับเขาให้ g of x เรามา โจทย์ให้ g ของ x เรามา เท่ากับอะไรครับ 3x เพราะฉะนั้น g ของ1ก็คือ3นั่นแสดงว่า f inverse ใช่ไหมครับ g ของ1ก็กลายเป็น f inverse ของ3ตอนนี้ตรงนี้แหละครับที่วุ่นวายนิดหนึ่ง เราต้องการจะหา f inverse ของ3เรายังไม่มี f inverse of x เลยถูกไหมครับ เราจะต้องหา f inverse of x ให้เจอก่อน แล้วตรงไหนที่เป็น x แทนลงไปได้3เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำอันดับต่อไปก็คือ หา f inverse of x ให้ได้ก่อน หาได้ไงครับก็ต้องหาจาก f of x นั่นเองเพราะมัน f เหมือนกันมันฟังก์ชันตัวเดียวกัน เขาให้เรามาว่า f ของ x เท่ากับ x ลบ1ก็ทำแบบตัวอย่างเมื่อกี้นี้ ฟังก์ชัน of x คือตัว y นะครับพอเราหา inverse y เราเปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ x x เราเปลี่ยนให้เป็น y แต่เวลาตอบต้องตอบ y ในเทอมของ x ก็เป็น y เท่ากับ x บวก1 y ตัวนี้ล่ะครับคือ f inverse of x เพราะมันเป็นขั้นตอนของ inverse นะครับเป็นขั้นตอนของ inverse เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาว่า f inverse of x เท่ากับอะไรครับ x บวก1น้องต้องการจะหาอะไรครับ f inverse ของ3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น f inverse ของ3ก็หมูแล้วถูกไหมครับแทนค่าลงไป คำตอบสุดท้ายคือ4เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ1นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างถัดมานะครับตัวอย่างนี้ยากนะครับเป็นข้อสอบ entrance ด้วย มันทำได้2วิธีนะครับทำได้2วิธี นะฮะก็เดี๋ยวพี่จะพูดวิธีลัดให้ฟังด้วยนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามเราคืออะไรครับ f inverse ของ3ตอนนี้ถามว่ามันยากตรงไหนครับมันยากตรงที่ว่าเขาไม่ได้กำหนด ฟังก์ชันของ x มาให้เรา ถ้ากำหนดฟังก์ชันของ x ก็หมูเลยนะครับก็ทำแบบตัวอย่างเมื่อกี้นี้ก็จบ แต่ในข้อนี้เขากำหนดฟังก์ชันของ 2x บวก3มาให้เรา นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาฟังก์ชัน of x ให้เจอก่อน ถามว่าหาได้ยังไงจำได้ไหมครับจากตัวอย่างแรกๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ในหัวข้อต้นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาค่าของฟังก์ชันนั่นแหละ นะครับลองย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งก็ได้นะครับเอาตรงนั้นมาใช้ นะครับมาดูวิธีที่1ก่อน วิธีที่1อันนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับ วิธีที่1ทำยังไงครับ หา f of x ให้เจอก่อน แล้วค่อยไปหา f inverse of x แล้วถึงค่อยแทนค่า x เท่ากับ3ลงไป นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์เขาให้เรามา f ของ2ส่วน 3x บวก1เท่ากับ2ส่วน 3x ลบ1หาให้เจอก่อนทำยังไงครับเอาตัวนี้จำได้ไหมครับที่พี่บอกแล้วในหัวข้อเรื่องการหาค่าของฟังก์ชัน เอาตัวทางซ้ายไปใส่ทางขวา แล้วให้ผลลัพธ์ทางขวามีค่าเท่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นจัดใหม่ได้ ฟังก์ชันของ2ส่วน 3x บวก1เท่ากับอะไรครับ2ส่วน 3x บวก1แต่ของเก่าเรามันคืออะไรครับลบ1ไอ้นี่มันบวก1มันเกินมาถูกไหมครับหักออกซะด้วย ลบ2เหมือนเดิมนะครับเหมือนหัวข้อแรกๆการหาค่าของฟังก์ชัน step เดียวกันเลยตัวนี้ เข้าไปแทรกอยู่ทางขวามือแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ของยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของ x ก็คืออะไรครับ x ลบ2อย่าสับเพ่านะครับอย่าสับเพ่า x เท่ากับ3แทนลงไปเพราะว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ f inverse เราก็ต้องหา inverse ให้เจอ ตัวนี้ก็คือตัว y ถูกไหมครับอันนี้ก็กลับมาที่ step เดิมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาว่า นะครับ inverse อันนี้เป็นขั้นตอนของ inverse x เท่ากับอะไรครับ y ลบ2นะครับเพราะฉะนั้น y คืออะไรครับ x บวก2นั่นก็แสดงว่า f inverse of x เท่ากับอะไรครับ x บวก2สิ่งที่เราต้องการจะหาคืออะไรครับ f inverse ของ3ใช่ไหมครับอันนี้ก็หมูแล้วแทนค่าลงไปได้เลย ก็กลายเป็น3บวก2คือ5นะครับคำตอบก็คือ5นั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีที่1จะเห็นว่าค่อนข้างจะยาว ถ้าเราไปเจอฟังก์ชันกำลัง2กำลัง3นี่เป็นอะไรที่ยาวมากและยากด้วยนะครับดูอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่2คือวิธีลัด วิธี